สวัสดีครับกับผมนะครับยุทธนาจันประดับนะครับเป็นหัวหน้าช่างขัดเงานะครับประจำศูนย์ Isuzu Car Center Paint นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาไฟหน้ารถหมองเหลืองและแตกลายงากันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับรถจากโรงงานนะครับจะมีสารเคลือบ UV มาพอเราใช้งานไปนานๆนะครับสารเคลือบเหล่านี้จะเสื่อมสภาพนะครับทำให้ไฟหน้ารถหมองเหลืองได้แตกลายงาได้สาเหตุก็จะเกิดจากแดดนะครับความร้อนน้ำยาสลายคราบจากคาแคร์นะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับแก้ไขด้วยตัวเองได้นะครับถ้าอยู่บ้านก็จะมียาสีฟันนะครับพอช่วยได้ถ้ารอยไม่ลึกนะครับถ้ารอยลึกก็ใช้กระดาษทรายรูปบางๆหายาขยาบนะครับถูๆแต่มันก็เกิดความใสขึ้นมาโดยปกติครับผม แต่ถ้าลูกค้านะครับไม่สะดวกทำเองที่บ้านหรือว่าทำเองไม่ได้นะครับสามารถนำรถมาเข้าศูนย์บริการกับทางศูนย์ของเราได้นะครับทางเราก็จะมีช่างมากประสบการณ์นะครับคอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับขัดไฟหน้าขัดสีรถให้ลูกค้าได้สบายใจยิ่งขึ้นครับผม เมื่อลูกค้ามาใช้บริการกับทางเรานะครับทางเราก็จะ ดำเนินตามขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. ติดกระดาษตามขอบไฟแล้วก็นำกระดาษทรายนะครับเบอร์1,000หรือ 1,500นะครับตามลำดับรูปหน้าไฟที่เป็นรอยลึกๆแล้วก็เราจะลงน้ำยาขัดหยาบแล้วก็นำเครื่องนะครับมาปั่นให้เกิดความร้อนน้ำยาจะทำปฏิกิริยาทำให้หน้าโคมไฟใสขึ้น รอยก็จะหายไป จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ตัวขัดละเอียดเพื่อเคลือบเงานะครับปั่นเข้าไปเพื่อให้โคมไฟใสแล้วก็เคลือบไปในตัว แล้วก็ลอกกระดาษกาวออกล้างได้ตามปกติเป็นขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนวิธีการดูแลรักษาโคมไฟหน้านะครับหนึ่งเลยลูกค้าควรจอดรถในที่ร่มเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับที่จะทำให้ไฟหน้าหมองไวขึ้น หรือลูกค้านะครับจะนำรถมาเคลือบแก้วกับทางศูนย์เรานะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นอีกนะครับหวังว่าความรู้ในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ